การปฏิบัติการพิเศษนะครับนำโดยพลตำรวจตรีภูมินทร์ พุ่มพันธุ์ม่วงนะครับ เราได้มียุทธการปราบคนพาลนะครับก็คือ เราระดมหมายจับนะครับที่เป็นคดีอุกฉกรรจ์นะครับตั้งแต่คดีฆ่าคดีพยายามฆ่าคดีปล้นทรัพย์คดีทำร้ายร่างกายสาหัสนะครับ ทั่วประเทศนะครับ ผลการจับกุมเนี่ยเราจับได้ทั้งหมดสิบเจ็ดรายนะครับสิบเจ็ดรายเป็นคดีฆ่า นะครับหกรายเป็นคดีพยายามฆ่า เจ็ดรายนะครับคดีปล้นทรัพย์ สามรายนะครับแล้วก็คดีทำร้ายร่างกายจนถึงสาหัสเนี่ยหนึ่งราย นะครับ จากการ สอบถามผู้ต้องหาเบื้องต้นนะครับก็ ทุกคนให้การ ยืนยันว่าเป็นเป็นบุคคลตามหมายจับจริงนะครับแล้วก็เป็น ได้ก่อเหตุจริงนะครับแต่ก็จะมีการอ้างว่า ไม่ทราบว่ามีหมายจับบ้างอะไรบ้างนะครับก็อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะครับ แล้วก็ในในกรณีที่อาจจะมีความเกี่ยวพันกับ บุคคลที่มีชื่อเสียงนะครับก็ต้องเรียนอย่างนี้ว่า ทางตำรวจสอบสวนกลางเรานะครับ ทั้งทุกทุกคดีเลยนะครับเรา เราคิดว่าก็เป็นเป็นผู้ต้องหาเหมือนกันนะครับก็คือไม่ว่า คุณจะ เป็นญาติใครหรือว่าเป็นอะไรที่ไหนยังไงอันนั้นไม่เกี่ยวนะครับ จะคุณจะจนจะรวยอะไรก็คือทุกคนว่าไปตาม ตามกฎหมายนะครับตามตามสิ่งที่ควรจะเป็นนะครับไม่ไม่มีการแบ่งแยกว่าใครจะมีชื่อเสียงหรือไม่มีชื่อเสียงใครจะเป็นนักการเมืองหรือไม่นักการเมืองนะครับทุกอย่างดำเนินการไปตาม ข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะครับ
เราไม่ไม่สามารถนำผู้ต้องหามาซักถามที่กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางได้ด้วยเนื่องจากปวิอาญานะครับไม่ได้เป็นพื้นที่ผ่านนะครับหมายความว่าถ้าสภ.ของ ต้นต้นคดีเนี่ยอยู่ภาคใต้เราจับกุมได้ที่ภาคเหนือเราสามารถนำมาซักถามได้แต่ถ้าเราสภ.พื้นที่รับผิดชอบอยู่ใต้นะครับหรือศาลจังหวัดนั้นอยู่ใต้แล้วเราจับกุมที่ใต้เราต้องส่งที่นู่นเราไม่สามารถนำมา ซักถามที่นี่ได้นะครับแต่การซักถามก็เพื่อสืบข้อมูลการกระทำความผิดแล้วก็รายละเอียดของการกระทำความผิดนะครับเพื่อให้เป็นพยานหลักฐานในการ ดำเนินคดีต่อไปนะครับนี่ก็ตั้งแต่ทั้งสิบเจ็ดเป้าหมายนะครับเป็นภาพขณะแสดงหมายนะครับเข้าทำการตรวจค้นปิดล้อมนะครับปิดล้อมแล้วเขาใช้หลักยุทธวิธีนะครับของตำรวจนะครับขั้นตอนตามกระบวนการที่เป็นมาตรฐานนะครับตามนโยบายของท่านผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะครับการปฏิบัติงานของเราเป็นมาตรฐานนะครับเป็นหลักยุทธวิธีถูกต้องใช้หมายค้นนะครับที่ขึ้นมาทั้งหมดเนี่ยถูกจับกุมนะครับที่กระเผานั่งยางนะครับร่วมฆ่าผู้อื่นนะครับเราก็ไปติดตามจนมาได้นะครับความยากในของการ operation ครั้งนี้นะครับด้วยว่าคดีฆ่าคดีหนึ่งเนี่ย ก็จับยากอยู่แล้ว ถูกไหมครับ คดีฆ่าเนี่ยมันก็ติดตามจับยากอยู่แล้วนะครับแต่เราสามารถ operation จับทั้งสิบเจ็ดทั้งหกเป้าหมายในคดีฆ่าพยายามฆ่าอีกเจ็ดเป้าหมายในวันวเวลานอเดียวกัน นะครับซึ่งเป็นการปราบปรามทำให้ผู้มีอิทธิพลแล้วก็บุคคลที่มีหมายจับในคดีอุกฉกรรจ์เนี่ย ต้องมาเข้ามากระบวนการยุติธรรมนะครับมันมีความยากครับที่จะให้ operation มันวันเดียวกันจริงๆคดีแต่คดีนึงเนี่ยมันยากเพราะในการสืบสวนตัวผู้ถูกกระทำผู้กระทำความผิดเนี่ยเขาหลบหนีอย่างมากอยู่แล้วนะครับ นะครับไม่ใช้เบอร์โทรศัพท์ของตัวเองไม่นอนบ้านพักตัวเองไม่ข้องเกี่ยวกับญาติพี่น้องนะครับมันก็ยากนะครับแต่ท่านผู้จัดการก็ให้นโยบายว่าต้องปราบปรามในคราวเดียวกันเพื่อเป็นการป้องปรามนะครับในภาพรวมนะครับ
ท่านสามารถหลบหนีได้
เคสที่เป็นเคสพิเศษอย่างที่ผมบอกไว้แล้วว่าเขา คิดว่าตำรวจไม่รู้ว่าเขามีหมายและมีศาลลงโทษอยู่เพราะว่ามันพ้นของตำรวจไปแล้ว ในระบบสารระบบของตำรวจมันถูกจับกุมไปแล้ว ของเขาจะเป็นลักษณะของแก๊ง แก๊งที่ทะเลาะกันนะครับแก๊งที่ทะเลาะกันแล้วก็ทำร้ายร่างกายกันของยาเสพติดที่ของที่เกี่ยวข้องหรือเปล่าต้องไปทำการสืบสวนเพิ่มนะครับคดีนี้ก็ เป็นถือว่าเป็นลูกของผู้มีอิทธิพลอดีตนะครับและปัจจุบันก็ยังมีอิทธิพลอยู่นะครับยังมีอิทธิพลอยู่นะครับก็ระหว่างการจับกุมก็ มี เอฟเฟกต์มาที่ตำรวจแต่ผมนำเรียนท่านผู้จัดการแล้วนะครับท่านผู้จัดการบอกว่าให้ปฏิบัติตามหน้าที่การงานของเรานะครับตามอำนาจหน้าที่นะครับไม่ต้องไปเกรงคนที่มาแทรกแซงแต่อย่างใดเพราะเราทำถูกต้องนะครับก็ไม่ต้องกลัวอะไรท่านผมก็มีท่านผู้จัดการไว้เป็น back นะครับก็ใช่เลยครับครับเป็นหัวโจกเลยครับ ใช้อาวุธปืนนะครับเมื่อกี้ก็สัมภาษณ์ก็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 รับสารภาพนะครับ เจ้าตัวเนี่ยเข้าใจว่าตำรวจเนี่ยไม่สามารถติดตามได้แล้วนะครับเพราะ เพราะเพราะว่ามันมันพ้นจากสารระบบของตำรวจไปแล้วนะครับเป็นเคสเคสที่เขาก็เลยใช้ใช้ชีวิตปกตินะครับก็ใช้ชีวิตปกติก็ อาอาจจะจะเข้าใจว่าตำรวจไม่สามารถติดตามได้แล้วแต่ก็ใช้ ศาลฎีกาก็ลงโทษไปแล้วนะครับลงไปแล้วก็ลงโทษจำคุกห้าปีนะครับ ซึ่งถ้าศาลฎีกาลงนี้ก็น่าจะเชื่อว่ามีการกระทำความผิดตามข้อกล่าวหาจริงต้องนำส่งศาลครับนำส่งศาลศาลก็จะดำเนินตามขั้นตอนคือบังคับคดีไปตามที่ศาลฎีกาท่านลงลงไว้นะครับทางทางคุณวรเชษฐ์เองเขาก็ให้การรับว่าเหตุเกิดตามที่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 เป็นอ่าตอนนั้นจริงครับครับให้ความร่วมมือในการดำเนินคดี ขอบคุณครับขอบคุณพี่ๆทุกคนนะครับครับน้อง